Simple to check rice quality in warehouse sacks, but to get a sample, workers stab the bags with a sharp tool. One wrong move, and that tool can hit the eye instead. Just like this man, whose eye was completely destroyed, all for a job that pays barely one thousand dollars. Some people have gone blind.
อืมเยอะไหม
ร้อนไหม
โอเค
เมื่อกี้บ่เยิ้มมันว่าบัดนี้เยิ้มละอืม มามาพี่น้อง กินผัดผักคนนี้มื้อนี่โอ้ยเพื่อสุขภาพเพิ่นว่า อืม ผัดผักน้ำมันหอยอืมแซ่บสวยอีกแล้ว ผัดมะเขือม่วงใส่กับอันกะหล่ำ อืม อือหือ แซ่บตัวละ เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพมื้อนี้ คำใหญ่ๆ อืม กินกับไข่ดาวเพิ่นว่า ไข่ดาวตอนใหญ่ๆ อือหือ ฟินอีหลี ลูกชิมหรือยังผัดผักเนี่ย
ยัง
ตักชิมดูสิ อือหือ
อืมน่าจะเยอะเกิน
หือ
เยอะเกิน
อืม กินได้ยังไหมผักอ่ะ
อืม อืม อืม
ไม่เอา อืม ไม่กินผักเลยลูกคอย ลองให้ลูกชิมจากหน่อยนึง เอาลูกอ่ะชิมหน่อยนึงนะ มันแซ่บอยู่ดิ แนวกินหลายอะไรจนบ่อยากกินผัดผักแล้วลูกคอย อืม มะเขือม่วง ตอนใหญ่ๆ ผัด ไข่ดาวคือสิคำใหญ่ค่ะคุณ ใหญ่อีหลีเด้อเนี่ย แบ่งครึ่งซะเนาะ ใหญ่โพด อายคน <laughs> หิวหะนะเออ อือหือ อื้อหือ ผัดผักอีกก่อน